สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel บี บี underscore เค เค นะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิป room tour ห้องที่เราได้ทำการ makeover ไปเมื่อคลิปที่แล้วค่ะ ว่าใช้อะไรตกแต่งห้องบ้าง แล้วก็จะมาบอกพิกัดร้านที่ซื้อด้วยค่ะ มาเริ่มกันที่โซนแรกกันก่อนนะคะ ก็คือโซนฝั่งที่เอาของตกแต่งไว้นะคะ ก็จะเป็นชั้นวางของของ IKEA เป็นชั้นสีขาวนะคะ แล้วก็สั่งเป็นพัสดุมาแล้วก็มาประกอบเองนะคะ ชั้นนี้เนี่ยจะมีอยู่สี่ชั้นนะคะ เราก็จะวางของข้างบนเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับพวกต้นไม้ ต้นแรกเนี่ยเป็นต้นไม้ปลอมจาก IKEA นะคะ เราซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ น้องก็จะมีความย้อยลงมาปกปิดของข้างล่างนะคะ ก็สวยดี แล้วก็ต้นต่อไปเนี่ยจะเป็นต้นจริง เป็นต้นว่านงาช้างนะคะ อันนี้เราซื้อจาก ไอ จี ปามาเดอะการ์เดนเนอร์นะคะ ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาท พร้อมกระถางนะคะ แล้วก็อันต่อไปคือต้นไม้ปลอม เป็นกระถางต้นไม้ที่ได้มาจากร้านวัดนะคะ ราคาน่าจะอยู่ที่หกสิบบาทค่ะ น้องคนสุดท้ายค่ะ เป็นต้นแคคตัสที่เราซื้อมาจากร้านต้นไม้แถวบ้านนะคะ ราคาอยู่ที่ยี่สิบห้าบาท เอามาใส่กระถางเดิมของต้นแก้วแคะที่น้องตายไปก่อนหน้านี้ค่ะ ส่วนชั้นที่สอง จะเป็นพวกเราเตอร์ Wi-Fi นะคะ ที่ใช้ในบ้านก็เอามาวางไว้ตรงนี้เพราะมีที่เดิมของมัน แล้วก็จะเป็นกล่องไฟ อันนี้เราซื้อใน Shopee นะคะ ราคาประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะ ส่วนชั้นที่สามนะคะ เราจะวางเป็นแก้วเซรามิกที่เราซื้อมาจาก ไอ จี ร้าน บี วาย พี ดอท เซรามิก นะคะ ก็เอามาใส่ต้นไม้ อันนี้ซื้อจาก Home Pro นะคะ เป็นต้น Monstera แคะนะคะ ก็มีความแบบสามสีอะไรเงี้ย ซื้อมาวางเรียงๆกันให้มันสวยงาม ก็แก้วจริงๆเนี่ยมันจะเป็นมังที่ใส่พวกซีเรียลอะไรเงี้ยได้นะคะ ก็เก็บพวกของใช้อะไรเงี้ยนะคะ ไว้ในแก้วได้เพื่อความเป็นระเบียบค่ะ มาที่ชั้นสุดท้ายกันค่ะ ชั้นที่สี่เราจะใส่พวกเอกสารนะคะ โดยที่ใช้เป็นกล่องใส่เอกสารนะคะ ที่ใส่แฟ้มได้ อันนี้เราซื้อมาจาก IKEA นะคะ สี่ชิ้นเนี่ยในราคา สามสิบเก้าบาท ก็จะใส่พวกสมุดนิตยสาร หรือว่าพวกสโลแกนพัดที่มันขนาดแบบ เอ สี่ อะไรเงี้ยนะคะ มาไว้ในกล่องเพื่อความเป็นระเบียบนะคะ เราก็จะทำให้มันดูคลีนมากขึ้นค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเก็บเป็นอัลบั้มรูปนะคะ ก็จะเรียงเรียงกันไว้อย่างนี้ค่ะ ชั้นล่างสุดเนี่ยเราจะวางเป็นน้องหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะคะ เป็นของมินะคะ ก็สามารถใช้ดูดฝุ่นอะไรเงี้ยได้นะคะ ถัดมาจากชั้นวางของนะคะ ก็จะเป็นโคมไฟสีขาวค่ะจาก IKEA นะคะ เราซื้อมาในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะใส่ไฟเป็นไฟสีขาวหรือว่าไฟสีส้มค่ะ ต่อมาจะเป็นโซนโต๊ะทำงานนะคะ ซึ่งเราใช้งานบ่อยที่สุดค่ะ ก็จะมีพรมอยู่ข้างล่าง ซึ่งพรมอันนี้เราได้มาจาก IKEA ในราคา สามร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ แจกันดอกไม้อันนี้เดี๋ยวเราขึ้นชื่อร้านกับราคาไว้ให้เลยนะคะ ต่อมาจะเป็นลิ้นชักเหล็กสีขาวของ IKEA นะคะ เราซื้อมาในราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ก็จะใส่ของอะไรเงี้ยได้เยอะมาก แต่ว่ามันก็ตอนนี้ของเรายังไม่เป็นระเบียบเท่าไหร่นะคะ จริงๆเราอยากจะได้ซื้อ เอ่อ กล่องมาจัดไว้ในแต่ละชั้นด้วย โต๊ะเราซื้อที่ IKEA ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ส่วนเก้าอี้เราซื้อจาก Lazada นะคะ ราคา สามร้อยสี่สิบแปด บาท และมีพรมรองนั่งจาก เอ่อ Shopee ราคา สองร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะคะ มาถึงโซนบนโต๊ะกันแล้วนะคะ มาเริ่มที่อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นที่ตั้ง iPad อันนี้เราซื้อใน Shopee นะคะ ในราคา แปดสิบเก้า บาทนะคะ น้องถือว่าแข็งแรงพอควรเลยค่ะ อันต่อมาจะเป็นชั้นวางของบนโต๊ะนะคะ สีขาว อันนี้เราซื้อใน Shopee ราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่โอเคมากๆ เพราะปกติอะเราจะเห็นใน ไอ จี ที่เขาขายกันราคาเกือบ ห้าร้อย หกร้อย นะคะ อันนี้ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ ที่ได้ราคานี้มา ส่วนอันนี้จะเป็นกล่องใส่ของนะคะ จะใส่ได้ทั้งพวกกระดาษโน้ตหรือสติกเกอร์ หรือว่าจะเป็นพวกปากกานะคะ เราซื้อใน ไอ จี หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ อันนี้จะเป็นนาฬิกา แอล อี ดี นะคะ ซื้อใน Shopee ราคา สองร้อยเก้า บาทนะคะ ก็เปิดไฟเนี่ยจะสามารถดูทั้งอุณหภูมิ แล้วก็ตั้งเวลาได้ค่ะ มาที่โซนเก็บสติกเกอร์นะคะ เราก็จะมีกล่องแบ่งไว้นะคะ ซึ่งกล่องอันนี้เราซื้อมาจากมูจินะคะ ซึ่งตอนนั้นน่ะเราซื้อมาหลายอย่างมาก เราแกะป้ายราคาออกไปเลยจำราคาที่แน่นอนไม่ได้นะคะ อาจจะประมาณ ห้าสิบเก้า หรือ สามสิบเก้า ไม่แน่ใจ ก็จะเก็บน้องไว้ข้างในนะคะ และอีกกล่องนึงจะเป็นกล่อง เอ่อ สองด้านนะคะ จะเป็นกล่องเก็บสติกเกอร์เหมือนกัน อันนี้ได้มาจากร้านใน Shopee ราคา หกสิบห้า บาทนะคะ น้องน่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บสติกเกอร์อีกอันหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นจิปาถะที่ไม่ได้มีหมวดหมู่หรือว่าตัดแบ่งอะไรนะคะ ส่วนแท่นไม้ที่ใช้วางสติกเกอร์ อันนี้เราได้จาก The Wool Tail Underscore Official Shop นะคะ อยู่ใน Shopee ราคา สองร้อยสี่สิบสอง บาทนะคะ ก็คือสามารถเก็บสติกเกอร์ที่แบบมีความสูงประมาณ เอ ห้า เอ หก อะไรเงี้ยค่ะได้ ต่อมาเป็นแผ่นเส้นใยไม้อัดนะคะ อันนี้เราซื้อที่ IKEA นะคะ คือทั้งชุดเนี่ยในราคา หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ บาทนะคะ และจะมีที่เก็บการ์ดต่างๆ ซึ่งได้มาจากโมจิค่ะ ส่วนอันนี้เป็นคอนโดปากกานะคะ เราได้มาจาก Shopee ราคาอันละ ยี่สิบเก้า บาทค่ะ ร้าน Goodie Home นะคะ ที่เก็บปากกาทั้งสองแบบนะคะ เราได้มาจากมูจินะคะ แต่ว่าเราจำราคาของมูจิทั้งหมดไม่ได้จริงๆ เพราะว่าวันนั้นเราซื้อมาหลายอย่างมากนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ ต่อมาจะเป็นที่ตัดเทปนะคะ ของร้านใน Shopee ราคา ห้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็จะมีที่วาง Apple Pencil เราซื้อมาจากมูจินะคะ จริงๆมันเป็นที่วางแปรงสีฟันค่ะ แล้วก็มีถาดไม้นะคะ ที่เราเอามาวางพวกกระดาษโน้ต เราซื้อร้านเดียวกับร้านที่เป็นที่ชั้นแท่นไม้ที่ใช้วางสติกเกอร์นะคะ ใน Shopee เหมือนกัน ราคา แปดสิบห้า บาทค่ะ แล้วก็มีที่วางโทรศัพท์ของ IKEA นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจราคาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทอะค่ะ ของตกแต่งเพิ่มเติมก็จะมีใบไม้ปลอมนะคะ ได้มาจากร้านใน Shopee ใบละ สิบแปด บาทค่ะ มาที่เซตทิวลิปไนท์นะคะ เราได้ทั้งเซตมาจาก Shopee ร้านทิวลิปเนี่ยขายดอกละ สิบเก้า บาทค่ะ แจกันอันละ หกสิบห้า นะคะ แล้วก็มีแผ่นรองอันละ ห้าสิบเก้า บาทค่ะ ส่วนกรอบรูปตั้งโต๊ะเป็นของ IKEA นะคะ เราซื้อมาในราคา สามสิบเก้า บาทค่ะ ที่ตั้งโชว์ตุ๊กตาเราซื้อที่ร้านวัดนะคะ ในราคา หกสิบ บาทค่ะ ชั้นไม้สำหรับวางวาชีเทปนะคะ เราซื้อใน ไอ จี ราคา สี่ร้อยสี่สิบ บาทค่ะ ต่อมาเราจะมาดูวอลเปเปอร์กันนะคะ เราใช้วอลเปเปอร์สองแบบคือแบบเรียบกับแบบอิฐค่ะ แบบอิฐเราซื้อใน Shopee นะคะ ร้านดีดีแลนด์ราคาแผ่นละ สามสิบหก บาท เราใช้ผนังฝั่งเดียวเนี่ย สิบ แผ่นนะคะ ส่วนวอลแบบเรียบเราซื้อใน ไอ จี นะคะ ราคาม้วนละ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะ ความยาวอยู่ที่ สิบ เมตร ซึ่งเราใช้ประมาณ สาม ม้วนค่ะ ผ้าม่านสีขาวเราสั่งจาก IKEA ค่ะ คู่ละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ มาดูที่ฝั่งหนึ่งนะคะ จะเป็นที่เก็บของติ่งของเราทั้งหมดนะคะ เอ่อ เราก็จะไม่ได้ลงรายละเอียดมาก ก็จะดูแค่พวกเฟอร์แล้วก็ของตกแต่งเท่านั้นค่ะ ตู้เก็บของติ่งเราสั่งทำร้านเฟอร์แถวบ้านค่ะ ราคา สองพัน บาทนะคะ มีทั้งหมด สี่ ชั้นค่ะ ส่วนลิ้นชักขาวก็สั่งทำร้านเฟอร์เหมือนกันค่ะ ราคา สองพันสี่ร้อย บาทค่ะ ของบนตู้ก็จะมีกล่องใส่ทิชชู่นะคะ อันนี้ซื้อใน Shopee ราคา สี่สิบห้า บาทค่ะ มาดูโซนนี้กันต่อนะคะ แจกันเป็นแบบเดียวกับที่เราซื้อมาแบบแรกนะคะ ร้านใน Shopee อันละ หกสิบห้า ค่ะ แล้วเราก็เอามาใส่ดอกไม้แห้งที่เราเก็บไว้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นแผ่นรองจานจาก IKEA ค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า บาท ตะเกียงสีขาวเราก็ได้มาจาก IKEA ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็จะมีเทียนหอมที่มาเป็นเซตทั้งหมด สามสิบ อัน เก้าสิบเก้า บาทค่ะ กระจกอันนี้เราได้มาจากร้านใน ไอ จี นะคะ ราคา สองร้อยยี่สิบ บาทค่ะ และจะมีโคมไฟสีน้ำตาลนะคะ อันนี้มาจาก Lazada ค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท สำหรับโซนสุดท้ายนะคะ ก็จะมีถังขยะอันนี้วางไว้ข้างล่างนะคะ เราซื้อใน Shopee ค่ะ ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะ สำหรับต้นมอนสเตอร่านะคะ เราซื้อร้านใน Shopee ค่ะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ทางร้านเนี่ยก็จะใส่น้องมาในกล่อง แล้วก็จะมีรากเป็นเหมือนกากมะพร้าวนะคะมาด้วย ส่วนตะกร้าหวายอันใหญ่นี้นะคะ เราซื้อกับพี่ ซึ่งก็พี่เขาซื้อใน Facebook เราไม่แน่ใจร้านเหมือนกัน แต่ราคาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ส่วนตะกร้าหวายอันเล็กนะคะ เป็นไซส์ S เราซื้อร้านใน ไอ จี นะคะ ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ เราก็เอากระถางนี้มาใส่น้องกวักมรกตที่เราแบ่งออกมาจากหน้าบ้านนะคะ ก็มีความแบบใบไหม้ไปแล้วสองใบค่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิป room tour นะคะ ถ้าใครมีอะไรสงสัย หรืออยากจะทราบอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้ล่างคลิปได้เลยค่ะ และต้องขออภัยในบางครั้งที่เราพูดตะกุกตะกักไปนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ